สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงธนภัทรชัยเลิศและเพื่อนหนูชื่อเด็กหญิงกฤทัยเพชรสาลีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการทดลองของเราชื่อการดึงดูดระหว่าง ลูกบอลอลูมิเนียมและแม่เหล็กบนสภาวะแรงโน้มถ่วงต่ำค่ะ
พวกเราเป็นการศึกษาระหว่างลูกอลูมิเนียมกับแม่เหล็กค่ะ ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงเพื่อมีเป้าหมาย เพื่อการเคลื่อนที่ของ วัตถุแบบไม่ใช้เชื้อเพลิงค่ะ ประโยชน์ทางด้านวิทยาศาสตร์เพื่อเข้าใจในเรื่องของฟิสิกส์ในอวกาศ ประโยชน์ทางด้านเทคโนโลยีอวกาศเพื่อศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุแบบไม่ใช้เชื้อเพลิงค่ะ
ส่วนประโยชน์ของนักบินอวกาศนะคะก็คือการใช้อุปกรณ์ที่ในอวกาศค่ะแล้วก็ประโยชน์ต่อเศรษฐกิจจะเป็นการลดการ แล้วก็แนวคิดที่มาของงานนี้นะคะเพราะว่างานนี้บนอวกาศนะคะเราไม่สามารถรับรู้ได้ว่ามีแรงอะไรบ้างและเสียดทานแรงโน้มถ่วงเราจึงทดลองแบบว่า ใช้ลูกบอลที่อลูมิเนียมอะค่ะมาทดสอบ ให้มีการเชื่อมต่อแม่เหล็กเราจึงต้องเอามาติดกันไว้บนอวกาศนะคะแล้วก็ขั้นตอนของการทำงานตอนนี้นะคะจะอยู่ในการทดลองแบบ prototype ค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถขึ้นไปบนนั้นได้แต่ว่าในอนาคตอาจจะมีการพัฒนาต่อไปค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าถึง แม่เหล็กจะมีแรงโน้มถ่วง แต่ว่า เรารักคุณที่สุด
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวตินนา นำรงพานิชค่ะ อันนี้ชื่อนางสาวกวิศราทิพย์สมค่ะ พวกเราทำเป็นกล่องของเล่นเด็กออทิสติก เพื่อฝึกสมาธิ ความผ่อนคลายกล้ามเนื้อมือ แล้วก็ด้าน ทักษะการฟังค่ะ โดยกล่องของพวกเรานะคะ จะมี 3 เกมค่ะ จะมีเกมฝึกความจำฝึกสายตา แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือค่ะ และเราก็ยังมีด้านของปุ่มสัมผัสนะคะ ที่แบบให้เด็กได้เรียนรู้กับผิวสัมผัสต่างๆนะคะ แล้วก็กล่องของเรานะคะ ใช้ได้ทั้ง power bank แล้วก็แบตเตอรี่ค่ะ แล้วก็สีที่เราทำกล่องเนี้ยมาจากแบบริบบิ้นของเด็กออทิสติกนะคะค่ะ ก็สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่ากล่องเป็นสี่เหลี่ยมแต่หัวใจของหนูทั้งสี่ห้องมีให้พี่คนเดียวนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอภิรุธธรรมรัตน์และอภิพลหอปันนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับไส้อั่วคริสตี้ของเรา ทำไมต้องไส้อั่วคริสปี้เพราะว่าผมสังเกตได้ว่าเด็กรุ่นใหม่หรือเด็ก gen ใหม่ไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมของไทยเรา หรือว่าไม่ชอบอะไรเกี่ยวกับที่มันยากๆยุ่งยากนานๆผมเลยคิดว่าไส้อั่วภาคเหนือของเราเนี่ย มีทั้งความรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และ วัฒนธรรมอันเยี่ยมยอดของเรา สามารถ เชื่อมต่อเกี่ยวกับเด็กรุ่นใหม่ แล้วก็เด็กเจนเก่าได้ ผมเลยคิดว่า ถ้ามาทำเป็นไส้อั่วที่มันคล้ายๆเล หรือว่าอะไรที่มันรวดเร็วสะดวก ก็เลย คิดว่าเป็น product นี้ครับ ไส้อั่วคริสปี้ของเรารวดเร็วสะดวกทานง่ายทานไหนก็ได้ รสชาติมีความเอกลักษณ์ของมัน และสามารถเชื่อมต่อเด็กรุ่นใหม่ เด็กเจนเก่า และคนทั่วโลกเข้าด้วยกันได้ เพราะว่า มันไม่ต้องเสียเวลากับการเตรียมการนานๆที่ทุกคนต้องรอคอย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพวกผมเด็กชายกิจรัตน์เพิ่มเสธรรมกับณัฐพงษ์เป็นโกครับผม พวกผมมาจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยครับ และนี่คือ product ของผมบักไบครับผม เป็นโปรตีนบาร์จากผงจิ้งหรีดครับผม เหตุผลที่ผมใช้จิ้งหรีดเพราะว่ามัน eco friendly แล้วก็หาได้ง่ายตามท้องถิ่นครับผม วัตถุดิบที่พวกผมใช้ก็คือมีเนยถั่ว มีน้ำผึ้ง มีผงจิ้งหรีด ผงคาโมไมล์ครับ อย่างพี่ผมเขาก็ออกกำลังกายตลอดเวลาครับ แต่ด้วยความที่เขาต้องไปโรงเรียนแล้วก็มีงานเยอะ เขาถึงได้ออกกำลังกายตอนกลางคืน แต่ผลเสียของการออกกำลังกายตอนกลางคืนก็คือร่างกายตื่นตัวและนอนไม่หลับครับผม ผมก็เลยใส่ผงคาโมไมล์ลงไปทำให้ร่างกาย relax แล้วก็นอนได้ครับผม ผมอยากบอกทุกคนว่าการที่มองจุดเล็กๆของโลกครับผมอย่างเช่นจิ้งหรีดเราทำของที่มีประโยชน์อย่างเช่นโปรตีนบาร์ครับผมก็สามารถเปลี่ยนชีวิตทุกคนได้ครับผม ขอบคุณครับ